จะแบบว่าต้อนรับทุกคนได้เท่ากันหรือจะตอบทุกคนได้เหมือนกันไหมหรืออะไรจะตอบบางคนไม่ตอบคือเราไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนั้นบางทีเราก็ ถ้าเกิดว่าไม่ทั่วถึงหรือว่าไม่อะไรผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นแต่ว่า ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่แหนมด้วยที่มอบ เงิน 10,000 บาทให้เราได้ทำของที่ระลึกแจกกันทุกๆคนขอบคุณค่ะ
จริงๆจริงๆผมว่ามันเป็น ทุกคนให้ผมมาเยอะกว่านี้เยอะมากกว่านะครับคือจริงๆผมเดี๋ยวว่าเราจัดมูลนิธิกันไปร่วมทำบุญอะไรกันดีกว่านะคงสนุกดีเหมือนกัน นะเป็นกองทุนของเรานะฮะ ไปเที่ยวทำบุญร้องเพลงนะเฮ้ยผมว่าจัดทริปไปเที่ยวเลยดีกว่าผมอยากเที่ยว เอาทริปในประเทศก่อนแบบใกล้ๆนะ นครสวรรค์เหรอไม่ เดี๋ยวค่อยบวกกันละเป็นทัวร์แบบเฉพาะของเรา แล้วถ้าเกิดว่าเริ่ม ขยับขยายได้เราก็อาจจะออกไปบ้านใกล้เรือนเคียงอะไรอย่างนี้ครับไปเยี่ยมองซานซูจีอะไรเงี้ย ก็อยากเจอมากในชีวิตนี้อยากเจอมากใครดูเรื่อง The Lady ป่ะ ขององซาน ผู้หญิงคนนี้สุดยอดที่สุดในโลกคนหนึ่งนะครับ เฮ้ยใครพูดองซานซูจี เผื่อเราจะไปเที่ยวพม่าไงผมยังไม่เคยเห็นเจดีย์โชเวดากองเลยที่เผาเมืองบ้านเราไปสร้างเจดีย์ ใช่ป่ะพี่เจ เจดีย์ชเวดากองเขาเผาทองอยุธยาเราไปนะ แซวเล่นเรื่องจริงเรื่องจริงผมบอก
เรื่องจริงเรื่องจริง เบลเลอร์เลย ยังไม่ได้ไปเลย
พี่พอล่าไปยังมีใครไปพม่าแล้วบ้างครับ
ยังจะรอไปพร้อมแหนม
รอผมยังไม่ได้ไป ลาวตอนนี้เขาบอกผมไปเที่ยวเยอะนะ
ไปแล้วสวยมาก
มีใครไปบ้าง ดีไหมฮะสวยดีไหมฮะ
แนะนำให้นั่งเครื่อง
มีคนเล่าให้ผมฟังบอกไปเมืองแล้วใกล้ๆเวียงจันทร์แล้วปรากฏมันจะมีผับแบบเป็นแพริมน้ำใช่ไหม
อ๋อ yes
แล้วก็แบบทุกผับเปิด
สรุปพี่แหนมจะพาไปแล้วพี่แหนมจะเลี้ยง
ไอ้เรื่องเลี้ยงไม่ใช่ปัญหาหรอก
เข้าประเด็น
แต่มันเป็นเรื่องหนักที่สุดเลย
ถั่วต้ม
ไปได้ สบายเดี๋ยวจัดทริปกันนะครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะที่เหน็ดเหนื่อยกันมาแล้วก็เข็มกลัดสวยๆก็ฝีมือพี่ปาล์มนะคะโปสการ์ดที่ได้กันทุกคนก็ฝีมือพี่ปาล์มนะคะเสื้อนี่ก็
สุดยอดสุดยอด
หลายๆคนรวมๆกันแต่คนที่ approve คือคนนี้ โอเค
ชอบไอ้ตัวเล็กนี่มากเลยตัวเล็ก
ตัวเล็กฟังว่า
ตัวเล็กถือกีตาร์เนี่ย
ฟังเพลงว่า
ฝีมือ
ดีใจที่พี่แหนมชอบและทุกคนชอบผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วย
ใช
ไม่มีผิดเลยดีมาก
่
ฮะ
คนไหนชื่อฟางเออ
จำได้ดิ
คนไหน
หาหน่อยหาหน่อย เด่นนะเนี่ยเด่นนะเนี่ยน้องฟางอ่ะ เด่นมากเลยอ่ะ เด่นเด่นอ่ะ
มันคนเยอะอ่ะ
ตาตา ตาเริ่มมีปัญหาแล้ว
พิงพิงพิง พิงพิงพิง โอ้ยพี่แหนมหนูใบเยอะเลย
นี่ไง
เย้
ฟางไรซ์
เย้ ถูกต้องถูกต้องมีอะไรใครทำอะไรอีก
จำได้จำได้ครับจำได้ เนี่ยคืออย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่ มองไม่เห็น
โอ้โห
เออ
เฮ้ยยิ้ม
หรือแบบไม่ทั่วถึง หรือชื่อบางคนเนี่ยบางทีผมอาจจะแบบผมพยายามจะจำให้ได้ทุกคนไงแต่บางที มันก็อาจจะมีหลุดเพราะบางทีหน้าคล้ายๆกันบางคนหน้าคล้ายๆกันสวยคล้ายๆกันแล้วแบบเฮ้ย ใช่เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดใครที่อยากให้เราจำได้ชัดเจนคุณต้องแรงแบบ คุณพิชนันอย่างนี้นะ คุณต้องพยายามทำตัวให้โดดเด่นแบบนี้นะผมทีเดียวจำได้พอล่าอย่างเงี้ยนะ
กำลังจะเฮ้ย อ๋อเลยพอล่าทำไมถึงจำพี่ได้ ทวงเงินอยู่ได้อีนี่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าผมจำพี่ได้ตั้งแต่วันแรกแล้ว
บ้าแต่ปีที่แล้วถามว่าเจอพี่ครั้งแรกที่ไหนตอบไม่ถูกอ่ะ
เจอพี่เหรอ
ปีที่แล้วก็ตอบไม่ถูกอ่ะ
ที่ไหนนะ
น่าไง
ที่ไหนนะที่ไหนนะเอาจริงๆที่แรกที่ไหน
อยากรู้ของเราอะ
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
ตรงไหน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 
แถววันนี้ประท้วงกันแหละ
เอาออกไปในเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ ข้างนอกข้างนอก
ลานเบียร์เหรอ
ปีที่สองนี่มันตอบไม่ถูก วันนั้นเป็นตอนอวสานคุณพฤกษ์อ่ะ มันเป็นวันลอยกระทงด้วย
เออ แล้วผมไปทำอะไรที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ
ไปร้องเพลงกับเพื่อนหมอที่มีแฟน ในวงการอีกหนึ่งคน
ไปร้องกับโอ๊คอ๋องานของ Green Wave
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เนี่ยป้าจำได้ปะ
พี่มาดูหมอโอ๊คหรือดูผม
ดูแหน่วันนั้นไปคนเดียวไปคนเดียวซื้อกล้องใหม่เลย
มาดูหมอหรือดูผม